ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็นเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะหลังจากที่ยายจิ๋มล้างไส้หมูค่ะพี่น้องคะใส่เกลือใส่ อ่าแป้งมันเนาะค่ะ ตามด้วย ไอ้น้ำส้มสายชูค่ะพี่น้องล้างออกจนว่าบ่มีกลิ่นละค่ะพี่น้องคะมันเป็นไส้ใหญ่ค่ะจากนั้นแล้วยายจิ๋มก็สิมาตุ๋นไฟค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิแกง ใส่กับ หน่อผักกาดดองค่ะพี่น้องคะเอา อย่าก่อนอื่นยายจิ๋มก็สิตุ๋นใส่ซะก่อนค่ะ จากนั้นแล้วเราก็สิมาเตรียมหั่น ผักกาดดองไว้ค่ะพี่น้องคะแล้วเราก็สิเอาลงไปตุ๋นใส่กันค่ะเพราะว่าไส้เราก็ อ่าเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ผักกาดดองหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่หม้อเลยค่ะ นะคะใส่หม้อลงไปแล้วแล้วก็ตุ๋นไว้อีกจัก อ่าให้น้ำผักกาดดองมันออกซะก่อนค่ะเดี๋ยวเราก็จั่งสิมาใส่ผักชีทีหลังเนาะค่ะ ยายจิ๋มก็ใส่คะนอก่อนไปก้อนหนึ่งค่ะพี่น้องคะใส่คะนอต้มจืดไปหนึ่งก้อนค่ะแล้วก็ อ่าใส่ซีอิ๊วขาวไปแน่น้อยหนึ่งค่ะชูรสไปหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องคะเฮาก็ซิมเบิ่งเอาค่ะรสชาติว่ามันออกจั่งใด อ่าเกลือน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องคะอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะแล้วเฮาก็ซิมเบิ่งค่ะ ตุ๋นจนสุกค่ะพี่น้องคะ อ่า ผักกาดดองเราก็ออกรสออกชาติแล้วค่ะ ก็คือสิออกส้มจักหน่อยค่ะพี่น้องคะ ในน้ำแกงเราเนาะ เฮาก็ใส่ ผักชีลงไปเลยค่ะ ใส่ผักชีลงไป แค่นี้ก็แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็สิได้ อ่า ต้มผักกาดดองใส้หมูค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ